สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีบ่ายสามสี่สิบแปดนะครับวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้าครับพบกันนะครับที่ อีกหนึ่งช่องนะครับก็ในช่องนี้ก็จะว่ากันด้วยลีกสเปนลีกอิตาลีอะไรจะเอามาลงช่องนี้แล้วก็ฟุตบอลที่เกี่ยวกับ ทัวร์นาเมนต์สั้นๆนะครับจะเอามาลงใน เป็นข่าวสารในช่องนี้นะครับเรามาดูฟุตบอลสเปนนะครับสเปนเนี่ยตอนแรกๆแอดมินก็เอาไปที่ช่องหลักก่อนนะครับ แต่ว่าช่องหลักน่าจะเต็มละ <coughs> ขออภัยครับต้องมาที่ช่องรอง รักษาสุขภาพนะครับผมพี่น้องครับโอ้ยฝุ่นเยอะแอดมินเจ็บคอแสบคอเดี๋ยวต้องกลับไปกินยาแก้อักเสบซะหน่อยโอ้โหสุดๆเลย แสบตายไม่พอก็แสบคอเข้าไปอีกน่าจะอักเสบอืมเอาโอเค เรามาดูโปรแกรมนะครับโปรแกรมนัดสุดสัปดาห์เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม ของ สามสิบแปด นัดของฤดูกาล ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับฟุตบอลลาลีกาลีกสเปนนะครับประจำวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด นะครับก็สุดสัปดาห์นี้นะครับอีกสี่วันลาโย ลาโยนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบายาโดลิดก่อนเลยนะครับตรงขึ้นต่อวันเสาร์วันศุกร์นั่นแหละครับวันศุกร์ดึกๆนะครับตีสามขึ้นต่อวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ ตามด้วยเซลตานะครับต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสนะครับยี่สิบนาฬิกาเป็นเวลาปกติแล้วครับวันเสาร์ที่แปดนะครับกุมภาพันธ์ แอตเลติโกบิลบาและแอตเลติกบิลบาขออภัยแอตเลติกบิลบานะครับต้อนรับการมาเยือนของกิโลนากิโลนาเนี่ยตก ยู ซี แอล ไปเฉยเลยนะครับแหม ก็เสาร์ที่แปดเช่นกันนะครับยี่สิบนาฬิกาเวลาเดียวกันนะครับข้ามมาวันอาทิตย์นะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับลาสพามานะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บียาเรียลครับอ่าเที่ยงคืนครึ่งนะครับตามด้วยเรอัลมาดริดนะครับราชันชุดขาวนะครับเวลาตีสามนะครับ ต่อจากคู่ลาสพามากับบียาเรียลนะครับต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดทีมตามหมีนะเอาละถือว่าเป็นคู่ใหญ่เลยครับ ช้างชนช้างเลยว่างั้นเถอะ แล้วก็ข้ามไปเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันอาทิตย์นะครับที่เก้าเช่นกันนะครับอาบาเลสนะครับต้อนรับการมาเยือนของเคตาเฟ่นะครับ ตามด้วยบาเลนเซียนะครับ สองทุ่มสิบห้านาทีต้อนรับการมาเยือนของเลกาเนส แล้วก็เรอัลโซซิดักนะครับยี่สิบนาฬิกาต้อนรับการมาเยือนของเอสปันยอลนะครับ ก็เซอร์บิยานะครับต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาแล้วก็ตามด้วยมายองกานะครับต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูนานะครับนี่คือนัดที่ยี่สิบสามนะครับ ฟุตบอลสเปนอิตาลีติดตามรับชมในช่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนน้อยหนึ่งนะครับผมตามมาครับผม มาดูตารางคะแนนกันนะครับผม เรอัลมาดริดนะครับแข่งยี่สิบสองเนี่ยมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนนำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับตอนนี้นำอยู่หนึ่งแต้มนะครับไม่ไม่อันนี้หรอกครับก็เดี๋ยวมาทำ มาตัดแต้มกันเองชิงกันอันดับหนึ่งอันดับสองในอาทิตย์นี้นะครับกับแอตเลติโกมาดริดใน นัดสุดสัปดาห์นี้ครับก็แอตเลติโกมาดริดมีอยู่ สี่สิบแปด แต้มนะครับ บาร์ซ่านะครับมีอยู่ สี่สิบห้า แต้มนะครับบาร์เซโลนานะครับตามมาห่างๆนะครับ แอตเลติแอตเลติกบิลบาวมี สี่สิบเอ็ด แต้ม บียาร์เรอัลสามสิบเจ็ด แต้มลาโยนะครับสามสิบสอง แต้มโดยคิโรนานะครับสามสิบเอ็ด แต้มนะครับอันดับที่ เจ็ด อันดับที่ แปด คือโอซาซูน่าสามสิบ แต้มเท่ากับมายองกานะครับสามสิบ แต้ม เรอัลเบติสนะครับยี่สิบเก้า แต้มตามด้วยเรอัลโซซิดักยี่สิบแปด แต้มเท่ากับเซอร์เบียนะครับยี่สิบแปด แต้มเซลตานะครับยี่สิบห้า แต้มตามด้วยเคตาเฟ่นะครับยี่สิบสี่ แต้ม ลาสพามายี่สิบสาม แต้มเท่ากับเลกาเนสแล้วก็เอสปันยอลนะครับเนี่ยยี่สิบสาม แต้มโซนตกชั้นก็มีอาบาเรสนะครับยี่สิบเอ็ด แต้มบาเลนเซียและก็บายาโดลิกนะครับสิบห้า แต้มแหมบาเลนเซียเนี่ย ถ้าใหม่ๆก็ยังอยู่ท้ายตารางมาถึงตอนนี้ก็ยังอยู่ท้ายตารางอยู่เช่นเดิมนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับของนัดสุดสัปดาห์นี้ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับที่ช่องนี้นะครับสำหรับบอลสเปนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ